นะคะวันนี้อาจารย์เปิ้ลอยู่กับหลวงปู่นะคะหลวงปู่นี้อายุเกือบ90 ปีแล้วนะคะหลวงปู่นี้ 89 นะคะหลวงปู่นี้ถ้าเกี่ยวกับเรื่องด้านโภชนาการเนี่ยนะคะหลวงปู่เท่าที่เห็นนะคะหลวงปู่ท่านตัวเล็กนะคะแล้วก็ทานอาหารได้น้อยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้อาหารที่ให้หลวงปู่นะคะก็จะเป็นแนะนำเป็นอาหารที่นุ่มๆอ่อนนุ่มนะคะกึ่งกึ่งข้นกึ่งเหลวเนาะแล้วอาจารย์เปิ้ลก็แนะนำให้เป็นข้าวต้มปั่นแต่ว่าเป็นปั่นลักษณะเป็นเหมือนโจ๊กนะคะเราใช้ผักค่ะใช้ผักหลากสีได้เลยค่ะเป็นฟักทองเป็นแครอทนะคะเป็นผักกาดขาวนะคะเป็นผักตำลึงผักบุ้งเรามาต้มใส่ข้าวจะเป็นข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้นะคะหลวงปู่ท่านไม่ได้มีภาวะไตนะคะหลังจากต้มเปื่อยๆแล้วเราใส่ไข่ค่ะ ไข่เนี่ยไข่ขาวทานได้1ฟองต่อวันนะคะแต่เป็นไม่ใช่ไข่แดงได้1ฟองต่อวันแต่ไข่ขาวทานได้มื้อละ2ฟองได้เลยค่ะต้มใส่โจ๊กหรือจะเป็นไข่เป็นปลานะคะเป็นเนื้อปลาก็ได้ 2-3 ช้อนต่อมื้อหรือเป็นกุ้งขาวตัวเล็กๆนะคะมาใส่เป็นข้าวต้มกุ้งบ้างก็ได้นะคะหลังจากนั้นต้มเปื่อยๆแล้วก็ใส่ซีอิ๊วสัก1ช้อนชานะคะหรือจะใส่พริกไทยป่นก็ได้นะคะให้มีกลิ่นหอมๆหน่อยเอาไปปั่นค่ะ เอาไปปั่นต้มสุกแล้วไปปั่นปั่นเสร็จแล้วมาป้อนให้หลวงปู่นะคะทานไม่หมดไม่เป็นไรค่ะเราสามารถเสริมอาหารทางการแพทย์ให้ได้อาหารเสริมทางการแพทย์สูตรครบถ้วนหรือว่าเป็นสูตรที่โปรตีนสูงได้นะคะเพราะฉะนั้นคนไข้ที่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะสามารถที่จะเพิ่มโปรตีนให้ มากขึ้นได้กว่าเดิมนะคะแล้วก็ แต่ส่วนอาหารชนิดอื่นต้องให้เขาเรียกว่าอาหารครบ5หมู่ใส่น้ำมันพืชด้วยนะคะเพื่อที่จะได้รับหมดไขมันหรือว่าถ้าระหว่างมื้อให้เป็นทานเป็นน้ำผลไม้ก็ได้ นะคะเป็นน้ำผลไม้ที่เราคั้นเองนะคะหรือถ้าอยากให้คนไข้ทานแบรนด์ซุปไก่สกัดอะไรเหล่านี้หรือเป็นรังนกได้หมดเลยนะคะนี่ก็เป็นการป้อนน้อยๆแต่ป้อนบ่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นหลวงปู่ของเรานะคะหรือแม้แต่คนไข้ที่ผู้สูงอายุของเราที่ทานได้น้อยเนี่ยเขาก็จะมีกำลังมากขึ้นเนาะอาหารก็จะเป็นยาเมื่อมีอาหารมากขึ้นพลังของคนไข้มีมากขึ้นเขาก็จะแข็งแรงฟื้นตัวได้เร็วประกอบกับยาที่คุณหมอให้ไปนะคะก็จะทำให้คนไข้ของเราเนี่ยแข็งแรงโดยเร็วแล้วโรคที่เป็นอยู่ก็จะทุเลาเบาบางลงนะคะอาหารเป็นยานะคะแล้วก็หลวงปู่ทานได้แบบนี้เนาะหลวงปู่ก็จะแข็งแรงนะคะแล้วก็ได้กลับวัดได้นะคะอย่าลืมนะคะทุกท่านนะคะกินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะนี่ก็เป็น แนวทางในการดูแลผู้ป่วยสูงอายุที่ มีปัญหาน้ำหนักตัวน้อยแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยนะคะสวัสดีนะคะทุกคน